สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูมดอีกเช่นเคยนะคะ และแน่นอนค่ะ วันนี้ครูมดก็จะต้องมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้ฝึกทำกันที่บ้านอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเป็นกิจกรรมฝึกระบบประสาท ระหว่างขาค่ะ แล้วก็ตาของเด็กๆ นะคะ เป็นกิจกรรมกระโดดแยกขานั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์ แล้วก็อบอุ่นร่างกายกันก่อนค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ของสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้นะคะกิจกรรมของครูมดก็จะใช้อวัยวะส่วนต่างๆ ของเด็กๆ นะคะ มีตั้งแต่แขน ขา หัวเข่า แล้วก็เท้านะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ไปพร้อมๆ กันค่ะ คำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะเด็กๆ arm arm แปลว่า แขนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ Knee knee แปลว่า เข่านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ Leg leg แปลว่า ขาค่ะ คำสุดท้ายนะคะ Foot foot แปลว่า เท้านั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการอบอุ่นร่างกายนะคะเด็กๆ วันนี้ครูมดจะให้เป็นท่าการวิ่งอยู่กับที่นะคะ การวิ่งอยู่กับที่แล้วก็ฝึกกระโดดจ้ำจ้ำจ้ำอยู่กับที่นะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราวิ่งอยู่กับที่ไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ พร้อมนะคะเด็กๆ กำมือหลวมๆ นะคะ แล้วก็สวิงแขนนะคะ แกว่งแขนแบบนี้นะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ไหนลองยกมือและทำท่ากระโดดกระโดดดูสิคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ ชุบ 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 แบบนี้นะคะเด็กๆ เก่งมากๆ เลยค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ วันนี้ครูมดขอใช้เป็นโฟมบอร์ดนะคะ เด็กๆ สามารถนำตุ๊กตานะคะของเด็กมาใช้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปฏิบัติกันก่อนค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เด็กๆ วางอุปกรณ์เหมือนของครูมดเลยนะคะ วางเว้นระยะห่างเท่าๆ กัน ไม่ไกลหรือไม่ใกล้กันจนเกินไปนะคะ เด็กๆ วางแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ วางแบบนี้เป็นแนวยาวนะคะเด็กๆ วางอุปกรณ์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการปฏิบัติกันนะคะเด็กๆ จุดเริ่มต้นของเราอยู่ที่หมายเลข 1 นะคะ number one นะคะ วิธีการปฏิบัตินะคะเด็กๆ เด็กๆ จะต้องทำการกระโดดกางขาแล้วก็หุบขานั่นเองค่ะ เอ๊ะ แต่ว่าจะทำยังไงล่ะคะทีนี้มันมีอุปกรณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ง่ายๆ เลยค่ะเด็กๆ จุดหมายเลข 1 นะคะ เด็กๆ จะต้องกางขานั่นเองค่ะ ส่วนช่องว่างระหว่างหมายเลข 1 แล้วก็หมายเลข 2 เด็กๆ ก็หุบขาค่ะ ถ้าพูดเด็กๆ คงจะมองภาพไม่ออก เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของครูมดพร้อมๆ กันเลยค่ะ เด็กๆ คะ ดูตัวอย่างนะคะ แบบนี้นะคะ ทำช้าๆ เก่งมากค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมของครูมดสนุกไหมคะ เด็กๆ ทำได้ไหมคะเด็กๆ คนไหนทำได้ อย่าลืมนะคะเด็กๆ ถ่ายรูป หรือว่าส่งเป็นคลิปวิดีโอฝากมาให้ครูมดดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูมดต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย